สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC ของหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับ สวัสดีปีใหม่ปี 68 ด้วยนะครับพี่น้องครับ เข้ามาทักทาย เข้ามาเยี่ยมเยียนคิดฮอดพี่น้องต่างประเทศนำนะครับ สุผู้สุคนพี่น้อง อากาศดูแลร่างกายครับ อากาศหนาวพี่น้องครับ มาเบิ่งหน้าบ้านหมอลำไก่น้อยครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าผมจะเข้าบ้านยังไง มันเป็นยังไงพี่น้องครับเนาะ ซึ่งผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ตอนนั้นว่าหน้าบ้านผมใช้เวลาขุดอยู่ ต้องใช้เวลาหลายเดือนพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นท่อใหญ่ครับ นำความเจริญเข้ามาให้เฮาก็ต้อง มันเว้ายาก พอนำความเจริญมาแล้วมันไปมาบ่ได้นะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องอย่าผ่านมาแถวมาบ 2 นะครับ ที่พัทยาของเรา มาบ 2 ซอยสยามคันทรีคลับนะครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เป็นแมคโครครับ โคมัตสุครับพี่น้องครับ ที่เริ่มแล้วนะครับพี่น้องครับ นะครับ วันนี้วันที่ 4 ครับ 4 มกราครับ ปีใหม่ จอดไว้ตั้งแต่โดนแล้วครับพี่น้อง ผมจะพาไปเบิ่งไกลๆ กันเลย ว่าขุดไปถึงไสแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ การขุดลึกมากนะครับพี่น้องครับ ระยะทางในจุดนี้ ในจุดนี้ใช้เวลาอยู่หลายเดือนนะครับ <coughs> เอาถนนตรงนี้นะครับพี่น้องเบิ่งครับ นะครับ ขุดลึกมากนะครับ ตรงนู้นนะครับ ผู้เทกับส่วนเทครับ ผู้ข้างในมันครับ ผู้เทกับส่วนเทครับ ผู้รื้อกับส่วนรื้อนะครับพี่น้องครับ นี่อยู่ที่บ้านของไก่น้อยนะครับ คือสิบ่ได้ไปบ่ได้มาง่ายหรอกพี่น้องครับ ผมว่าบ่ต่ำกว่า 3 เดือนพี่น้อง เราในตรงจุดนี้ที่รถออกมานี่ครับ ที่รถออกมานี่ครับ นี่ครับ จะเป็นทางที่ให้ประชาชนเลาะหลบเส้นทางนี้นะครับ นี่ครับ เลาะออกมานี่แหละ นี่เป็นรั้วของหน้าบ้านผมนะครับ นี่ครับ รั้วของหน้าบ้านครับ นี่ครับ แล้วก็ออกมาตรงนี้ก็จะไปซอยลัดออกไปตลาดอะไหล่วนาสินนะครับ ตรงไปพุ่น เปลี่ยนเป็นสะพาน เป็นสะพานหมายเลข 7 นะครับ เป็นสะพานทางด่วนของเรานะครับพี่น้องครับ ซึ่งในโครงการจังซี่ผมบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับพี่น้อง โอ้ ครับ การวางท่อ เบิ่งรถประชาชนไปมาพี่น้อง ถามว่าไปได้บ่ครับ ต้องเฮ็ดให้ทางให้ไปได้นำเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่นะครับ ทางที่ประชาชนกำลังใช้เวลาเดินทางอยู่ 2-3 เดือน อีกจักหน่อยมันจะไปติดหน้าฝนนะพี่น้องครับ มันจะลำบาก แม้กระทั่งสถานที่ตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ ตรงนี้รีสอร์ทก็มีผลนะครับพี่น้อง ซึ่งมีผลในช่วงเทศกาล พุ้นละครับ พุ้นละครับ ข้างในพุ้นละครับ พุ้นละครับ พุ่นละครับ พุ่นละครับ ในสุดๆ เลย ลึกๆ ตรงนู้นนะครับ พี่น้องครับ ลึกตรงนู้นนะครับ ที่จะเห็นกันนะครับ ถึงกำลังก่อสร้างกำลังทำอยู่นะครับพี่น้องครับ ซึ่งประชาชนเข้าออกบ่ได้นะครับ พี่น้องครับ คือไม่ ก็คือเข้าออกตามสภาพอะพี่น้องครับ เพราะในซอยมันมีหมู่บ้าน มันมีประชากร ประชาชนที่ต้องเดินทางไปมานะครับ ว่าจะเป็นร้านค้า เป็นทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูท่อกันพี่น้อง ว่าท่อใหญ่ขนาดไหนพี่น้องครับ ท่อลึกขนาดไหน เดี๋ยวไก่น้อยจะพาไปเบิ่งท่อนะครับ ว่าท่อ ความใหญ่ของท่อ <coughs> ความกว้างของท่อ <coughs> จะขนาดไหนพี่น้อง ว่าส่ำใดนะครับ <coughs> เพิ่นตอนนี้ทางเทศบาลเพิ่นนำความเจริญมาให้ เฮาก็ต้องเข้าใจอยู่นะครับเนาะ เข้าใจอยู่ความเจริญ แต่ความเจริญจะเป็นแบบไหนพี่น้อง ใหญ่แบบไหน ทำให้ประชาชนไปได้ไหมนะครับ พี่น้อง มาติดตามกัน นี่ก็หยุดไปตั้งแต่วันที่ 29 นะครับ หยุดตั้งแต่วันที่ 29 มื้อนี้วันที่ 4 นะครับ พี่น้อง ก็เพิ่งเริ่มงานมื้อแรกนะครับ พี่น้องครับ ขุดมันใช้เวลาขุดบ่โดนนะพี่น้อง ขุดแค่วันเดียวครับ แต่การทำนะครับพี่น้อง การว่าจะเป็นการวาง การเท มันต้องใช้เวลาของการแห้งนะพี่น้องครับ ไม่ว่าเทมื้อนี้พรุ่งนี้ใช้ได้เลย มันบ่แม่นนะครับ พี่น้อง ไอ้มาฝาท่ออีก เราจะไปดูท่อกันพี่น้องครับ มาครับ บัดนี้ เรามาดูความใหญ่ของท่อพี่น้องครับ ว่าใหญ่ขนาดไหนพี่น้องครับ นี่ครับ ความใหญ่ของท่อนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้ที่เขาวางไว้เลยนะครับ พี่น้องครับ ความใหญ่เป็นรถโฟล์คลิฟต์นะครับ พี่น้องครับ ถึงทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเอามาวางไว้หลายครับ เยอะมากครับ พี่น้อง เบิ่งความใหญ่ของท่อครับ ตรงนี้ใช้เวลา ตรงนี้ประมาณ 600 เมตรครับ จากหน้าหมู่บ้านไก่น้อย ไปถึง เข้าไปถึงตลาด ถึงมอเตอร์เวย์ว่างั้นล่ะครับ ในหม่องสะพาน เขาเจ้าวางไว้ 10 กว่าท่อนะครับ พี่น้องครับ จากนี้ฮอดพุ้นแล้วครับ วางไว้ 10 กว่าท่อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในท่อครับพี่น้องครับ เบิ่งความใหญ่ของท่อพี่น้อง ว่าใหญ่ขนาดใด ความเจริญพี่น้อง เราไม่ว่านะครับ ไก่น้อยบ่เคยว่าครับ นำความเจริญเข้ามา แต่ถามว่าประชาชนเฮาก็ต้องมีหม่องหลบหม่องนี่ให้ทางเขาเจ้าไปเบิก ที่ผู้ใดก็ต้องไปขอก่อนนะครับพี่น้องครับ อย่าให้เขาเดือดร้อนนะครับพี่น้อง การเฮ็ด ผมบ่ได้มีคัดค้านนะครับพี่น้องครับ นำความเจริญเข้ามาครับ นี่ครับ นี่คือท่อนะครับ พี่น้อง นี่คือท่อครับ ขุดตอนไหนผมบ่ซีเรียสนะพี่น้อง ขอแต่ว่าเฮามีทางสัญจร เพราะว่าประชาชนก็เดือดร้อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ท่อแล้วพี่น้อง เนี่ย ไก่น้อยอยู่ใต้ท่อถนนเส้นนี้นะครับ จะทำตรงนั้นที่เป็นสะพานนั่นจะเป็นสะพานมอเตอร์เวย์นะครับ ที่จะเข้ากทมครับพี่น้องครับ ไก่น้อยอยู่ใต้ท่อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ มาส่งกำลังใจให้ไก่น้อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้ไก่น้อยอยู่ในท่อนะครับ อยู่ในท่อที่หน้าหมู่บ้านของไก่น้อยครับ ที่มาบ 2ของเรา มาบ 2 พัทยานะครับ ความเดือดร้อนนี่ผมบ่เคยต้องการฟ้องร้อง บ่ต้องการต้องการไผ แต่ขอให้ประชาชนได้ไปได้นะครับ ที่แรกก็เพิ่นบ่ได้หาทางให้เลยนะครับพี่น้อง มาขุดอย่างเดียวนะครับ รถแมคโครสี่ห้าคันพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ที่ไก่น้อยอยู่ที่บ้านของไก่น้อยนะครับ ทางเข้าของมาบ 2นะครับ ท่อตัวนี้ผมอยู่ในท่อนะครับ นี่ไก่น้อยอยู่ในท่อ ดูความท่อ ความใหญ่ของท่อพี่น้อง เข้ามาได้เลยนะครับ พี่น้อง มันจะสมกับรถกระบะ คือเข้ามาได้เลยนะครับพี่น้อง <coughs> สูงประมาณ ความสูงก็ประมาณ 2 เมตรกว่าๆ พุ้นล่ะพี่น้อง เพราะไก่น้อยสูง 170 นะครับ 2 เมตรได้อยู่ดอก ความกว้างนั่นประมาณ 2 เมตร 40 ได้พี่น้อง เราอยู่ในท่อนะครับ ฝากพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าเบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำนะครับ พี่น้องครับ อยู่ที่บ้านของไก่น้อยนะครับ พี่น้องครับ แต่ที่ผมมีปัญหากับหน้าหมู่บ้านผมเลยล่ะพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดนี่ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมนะพี่น้องเด้อครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้มาดูว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพี่น้องครับ ว่ามันจะเสร็จนะครับพี่น้องครับ ผมเข้าใจนะครับพี่น้องทุกอย่าง แต่ว่าคำว่าการไปมามันไปมาลำบากนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ครับ ฝากติดตามให้ไก่น้อยนำ ขอบพระคุณครับ